ฝนคือสิตกละพี่น้อง ลมก็เป็นหนาวๆเย็นๆมาเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆวันที่สี่เด้อพี่น้อง ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้สาวหม่องมาเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสามสิบนาทีพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้านี้สล่ำสลัวเด้อจ้า ฝนคือสิตกละพี่น้อง ลมก็เป็นหนาวๆเย็นๆมาเนาะ ได้บรรยากาศคักฝนก็เป็นลงเม็ดซอแซะซอแซะน้อยๆพี่น้อง ทั้งพู้นน่ะฝนคือสิตกแฮงอยู่กำลังสิลอยมาทางบ้านสาวหม่อง ฟ้าก็แหล่ปือเลยพี่น้องเบิ่ง ตอนเช้าๆเด้อเนี่ยจ้าตะเว็นบ่ทันได้ขึ้น ทั้งพู้นทั้งด้านหน้าสาวหม่องทั้งต้นไม้ป่ากล้วยพู้นน่ะพี่น้อง พู้นฝนตก ฟากป่าอ้อยไปหั้นก็ฝนตกเด้อพี่น้องทั้งพู้นน่ะกำลังสิลอยมาทางบ้านสาวหม่อง ความกดอากาศสูงกำลังสิแผ่ลงมากำลังสิหนาวอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องก็เลยปะทะกับความร้อน สาวหม่องเบิ่งข่าวดอกเคยสาวหม่องเว้าตามนักข่าวเว้าเนาะ เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศเย็นๆบ่หนาวปานใดพี่น้องเป็นอากาศเย็นๆเย็นฝน ฝนคือสิตกตอนเช้าๆแล้วมื้อเนี่ยก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้ออุ้ยพี่น้องเสียงฟ้าฮ้องแล้ว เดี๋ยวสาวหม่องสิเข้าบ้านก่อนเด้อจ้า ทั้งพู้นฟ้าฮ้องนะพี่น้องแฮงแฮงฮ้องตึงเลยนะพี่น้องบ่ได้ยินดอกในโทรศัพท์เนาะแต่ของจริงฮ้องเสียงหึมๆเลยพี่น้องฟ้าคำรามแต่เช้าปานเดือนหกขนาดวันที่สี่เด้อนะจ้าเดือนกุมภาเป็นหน้าหนาวดอกแต่ว่าฝนตกสี่เที่ยห้าเที่ยแล้วจ้าบ้านสาวหม่อง เดี๋ยวฝนตกอีกพุ่นละเดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้เบิ่งสาวหม่องจะได้ออกไปท่งบ่น้อมื้อนี้ไปถ่ายคลิปหาอยู่หาอยากให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อมื้อนี้ฝนคือสิตกเนาะจ้า พี่น้องฝนตกอีหลีจ้า ตื่นเช้ามาบรรยากาศฟ้าครึ้ม ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงเช้าเด้อพี่น้องก็บ่ได้สวยเด้อจ้าหนึ่งโมงเช้า ฝนตกแล้วพี่น้องอุ้ย บรรยากาศแต่เช้าเลยจ้าคือพายุเข้าแล้วพี่น้องจ๋า ฝนตกซาซาเลย บ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่จ้าฝนตกคือบ้านสาวหม่องบ่พี่น้อง พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนะเด้อจ้า อุ้ยใจบรรยากาศไรพี่น้องฝนตกจากจากตกย่างแห้งเลยจ้า พูดนะ มันเป็นหนาหนาวคือเดือนหกนี่พี่น้อง ฟ้าห้องหึมหึมเลยค่ะ ฟ้าคำรามแต่สาวพุ่นนะสาวหม่องก็ฟ้าวแลนไปท่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องในเบื้องเนาะ อีกสักพักหนึ่งบ่ดนพี่น้องฝนลำมาเลยจ้าตกบักหน่อยบักใหญ่เลยตกแห้งแห้งพี่น้องเป็นเดือนหก บ่แม่นปีนี้สาวหม่องสิได้เฮ็ดนาแต่หัวปีบ่จ้าปีนี้เนาะน้ำตกมาก็สิได้จับอึ่งจับกบ ตกแห้งๆโหลด จะได้จับอึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้ามันเป็นหนาหนาวหรือหนาฝนเนี่ยพี่น้องฝนตกฟ้าขาดน้ำจะท่วมบ้านแล้วจ้า โอ้ในคอกเป็ดสาวหมองกระท่วมแล้วพี่น้อง ตกแห้งอีหลีพี่น้องตกตกแห้งคักกว่าเดือนหกอีก ป๊าด หลังคาก็สิไหลบ่ทันพี่น้องเบิ่ง โอ้ยน้ำสิท่วมบ้านสาวหมองแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ย บรรยากาศดีครับแต่ว่าฝนตกหนักครับพี่น้องตกหนักอีหลี ตกย้ำเศร้าๆจ้าวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหกห้านะจ้าตกย้ำมือเช้าเนี่ยพี่น้องตกแห้งอีหลีจ้า ตกหาเทื่อแล้วพี่น้องบ้านสาวหมอง มื้อนี้อากาศเป็นเย็นๆอยู่เย็นๆหนาวๆทั้งฝนทั้งหนาวทั้งเย็น ป๊าดตื่นขึ้นมาก็พบว่าฝนตกแฮงจากๆเลยพี่น้อง สาวหม่องเห็นฟ้าฮ้องฟ้าแหล่สาวหม่องก็ไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่ง บ่คิดว่าฝนสิตกแฮงปานนี้เด้พี่น้อง แต่สาวหม่องก็เบิ่งฟ้าแหล่คักอีหลี ตกแฮงตกน้ำตกนี้พี่น้องเอ้ย ในโทรศัพท์อาจสิบ่แฮงปานใดแต่ของจริงตกแฮงอยู่เด้อจ้า คุณน้ำท่วมคอกเป็ดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ท่วมเดินสาวหม่องเลยเนี่ย สวนผักสาวหม่องนี่จ้า อันข้างหน้านี่ก็ต้นลำไยจ้ะ มืดๆแน่เด้อพี่น้องอากาศฝน ฝนตกแฮง ก็ตกแฮงเติบอยู่พี่น้องจนน้ำหงให้น้าพุ่นละจ้า ตอนตกใหม่ๆแฮ่งหงหลายกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าดินมันบ่ทันได้อยู่น้ำปานใดมันก็สิแห้งไปแหน่ ตอนนี้ก็ยังรินอยู่เด้พี่น้อง ตอนตกใหม่ๆน้ำไหลหลวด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  นี่ ไต่กบได้เลยนะจ้าตอนแลง ตกจนน้ำหงให้นะ เนี่ยพี่น้องตกจนหงให้นาเลยจ้าอีปูออกเลย บรรยากาศก็เป็นหนาวๆดอกพี่น้องฝนตกแล้วเป็นหนาวๆเย็นๆ สาวหม่องกางฮ่มมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนะจ้า ปูออกแท้ๆแล้วพี่น้องสาวหม่องว่า นี่ลำไยกำลังเป็นดอกพอดีเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆจ้า สาวหม่องตื่นเต้นเนาะฝนตกหาเทื่อแล้วพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าฝนสิตกช่วงหน้าหนาวโดนปานนี้หน้าหนาวก็บ่แม่นหน้าหนาวดอกพี่น้องเป็นหน้าฝน ตกหาเทื่อแล้วจ้า แต่เทื่อนี้แฮงสุดๆเลยจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหม่องนำได้เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ยาวบ่สั้นพอดี สาวหม่องก็อยากอัปเดตถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้า ว่าบ้านสาวหม่องนี่ฝนตกแฮงเนาะฟ้าขาดฟ้าหัวแต่เช้าเลยพี่น้อง พี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อจ้า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า